อ่ะ ที่เห็นอุ้ยสวดเจ็บสวดสวดเจ็บไม่ไม่เอาก่อน
มัน
โอ้ยมีแต่ตัวงามๆแต่
คือพี่น้องมัน อุ้ยงามเท่านั้น
บ่งามบ่ได้เลย
งามเลยป่ะ
บ่งามบ่ได้เลยแห่งหาหมองสอนยาก สอนก็ให้คือๆนี่ไหมอุ้ย บาทนี่พี่น้อง
คือระดับบ้าน
สวยๆเออตัวนั้นเต็ม เพิ่นเป็นเป็นแปลนเนาะเพิ่นเป็นเรื่องดีๆฮะอุ้ยงามขนาดพี่น้องมึงเนี่ย อ่ะพอ กำเอากำเอา เดี๋ยวขอไปเอากระตาก่อนกำซะก่อนนั่นเต้นแล้วเนาะ เออ อ่า จัดจัด
ใช่
ไม่เห็นรูเลย เฮ้ เฮ้ตัวหนึ่งมันเต้นรูดลงหันเลย อู้อู้ เนี่ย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 เอาถิ่มไปเห็นนักตัวหนึ่งนั่นโอ้ย <laughs> ของอยู่กับบ่เบิ่งไว้ อ้าว งามพอขนาดพี่น้อง ปานแบบเก่าอีกแล้วเนาะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พอกับเฮาสองคนพอนาแม่นาอีกเนาะจ้า
เนี่ยในวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบหยัง
ยี่สิบเจ็ดบ่เหรอ
ยี่สิบแปด
โอ้ยี่สิบแปดเนาะ
กุมภา หกเจ็ดเนาะจ้ะ
อ่าพาพี่พาน้องลงน้ำดีกว่ามื้อนี้มื้อที่สองล่ะ ฮ้อนหลายว่าสิขึ้นโคกอยู่
หอนหลาย
มันฮ้อนก็เลย
มันหอนลงน้ำอีกเด้อจ้ามื้อนี้พิกัดกับทางบ้านน้องเมฆตำบลห้วยขามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลเนาะจ้า
มาตอนบ่ายอีกแล้วพี่น้องตาที่แล้วธุรกิจเพิ่น
เอามาหลุนมาตามมึง
ธุรกิจหลาย
มาบายกับบายไปยัง
เนาะอยู่บ้านก็ฮ้อนมาหลุดเลย
เวลานี่นะเฮาหมาน
แหม
มาหลุนมาตามมึงจับพ่อแม่พี่น้อง
มาตามกันไปเบิ่ง ยกเลยเนาะ
นั่งเลือกจดอันนี้ขี้ตมหลายๆขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นอ้าว
ขี้ฝุ่น ฝุ่นอะไร
บาดแหลกแหกมานะ โอ้ยไปอีกก็ได้อุ้ยเฮียทั้งนี้สองคนเลย โอ้
เฮ็ดบาดเสียวอยู่เลย
ผุดคนนั่งนั่งอยู่ในหนามคนในคนเหมือน
นั่งแบบสง่างามตัว
สง่างามสง่างามจ้ะฮะ อ่าบาดแหลกแหกมาได้จ้ะสายสืบ
ได้เติบไปเนาะ
เฮ้ยมีแต่ตัวสวยๆอีกแล้ว อ่ะพอละพอละ
โอ้ไปอีกก็ได้นี่
ไปอีกไรก็สร้างเขา
สี่ตัวหนึ่ง
อ่าบาทที่สองแล้วเลยจ้ะสวดสวดแล้วเด้อ
บาทนี่คือหมานอยู่บาท บาทนี่คือเรียกบาท
นี่คือตัวสวยๆใหญ่ๆน้ำติงน้ำติงจ้าตัวนี้
ใหญ่ๆบ่มีซีดีบ่
นั่นนั่น อู้พอพอพอรับทางนี้เนี่ยจ้าไปเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รุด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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้ยหลอกมือเอ้าจมเอาซะสวย
จมมาเนาะสิเฮียถิ่มเนาะ
โอ้เฮียถิ่มแทะ เออรุดทางนึงมันถือโทรศัพท์ที่ละคอมัน ฮะฮะ อันนี้ให้ อ่ะ นี่ น่ะน่ะน่ะ ขี้ฝุ่นจะเก็บออกก็ได้โอ้นี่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 นั่นตัวนั้นก็ยังยังอยู่ในมือนะเออ เอ้ยบัดนี้นี่ของอีกนะ เบิ่ง ยังงามเลยจ้ะ เฮ้ยไป <laughs> ลองอุยหุยเลยฮะ
ประสูตรตัวหนึ่ง ประสูตรตัวหนึ่ง
ปลาสูตรก็มีโอ้นี่เนาะ
อืม
นี่ปลาสูตรนี่
ประสูตรตัวหลายๆการ
เอามาเห็นถือพ่อ เก็บถึงหกหลายวาง เก็บถึง
ใหม่เนาะ
มันอยู่บ่
นี่
โอ้ยพอได้อยู่ได้จ้ะ
โอ้ มีอยู่มีอยู่พี่น้อง
เอาขอชื่อต่อตัวใหญ่ๆผมไปเท่าไหร่
อืม ตัวสวยๆเลย
โอ้ย ไปอีกก็มีตัวนี้ ปลาอย่างตัวแปลกๆนี่ฮะ
เจ้ย
ปลาแปบปะ
มันไปยังไง
อ้าวบาทเนี่ยสิบกว่าตัว
คือ
มันหกหลาย
มันหกเนาะมันสอนบ่ได้
ส่วนมาเลยของน้ำหกน้ำฮะ โอ้ยหลายเสียจุดเขาเว้ย สามบาท แต่ทีนี้เราพอเหลือกนะ โอ้ยหัวหัวเหลือกอีกสักก้อนนี้ดิ โอ้ยเมื่อข่อยก็บ่ได้หรอกน้ำเจ้มันเลิก โอ้โอ้ เห็นแนวเห็นแนวเด้อวันนี้กำเอากำเอาสักก่อน โอ้ยน้ำเลิกไร โอ้ย เทลงเลย พักน้ำเนี่ยเขายางมา ยางมายางหาหมองสอนว่ามีหมองสอนเก็บพักน้ำมาปลอมเด้อจ้ะ
อือฮึ
จักตัวละสิบกว่าตัวเนาะใครแน่อยู่
อืม
นั่นคือว่าเอาเราซอกตัวในมือนะ
เฮ้ย
ซองโปตัวในมือจริงนะ
โอ้ย
เอามามา เก็บเครื่องโขกเนี่ยพ่อ
ที่ทำบอกด้วยเนาะ
โอ้ยเก็บตัว
ฟังสั่น
ฟันฟันฟัน
อ่ะติ
นี่เฮ้ยเสียวขึ้นเทิงบ่อ่ะ
ขึ้นไปอีกตัวจะสิเก็บได้
อ่ะอ่ะ
เออ
เก็บเป็นตัวบ่
เก็บเป็นตัวเลย
เออเดี๋ยวกันนะ เลือกออกซ้ำหลังเก็บเลยไม่ยังหรอพ่อ
เก็บตัวเลยเนาะ
เก็บตัวเลยซะโอ้ยงามแฮะ
งามไปได้เหรอ
งามแฮะคนในกระตาเห็นคนในกระตา เอ้ยมีแต่ปลาซิวเขาตัวใหญ่เด้อจ้ะนี่
แม่น
งามพอขนาด
เออแม่ ในขนาดไข่
ไข่ไข่เต็มท้องหมดจักคือ เอ้ยงามพอขนาด
แต่แม่สวยๆ
นั่นอันนั้นยังเห็นอีกอยู่เลยนั่นเด้นะโอ้ยสามตัวอย่างงามโอ้ย
โอ้โห งามแฮะ
เก็บบ่ได้น้ำเลิก
ทราบบ่ได้ดอกมัน
ทราบบ่ได้มาเก็บเอาก็ได้
มาเก็บเอาทั้งคู่ก่อน
สอนจัก ได้จักสี่ห้าบาทเขาก็เมื่อดอก
แม่
พอได้กินกับเขาเนาะก็เมื่อ
บ่ได้
มันอัน มาสวยแถมยังมาบ่ถึงหมองยางยางหาน้ำก็บ่มีเด้อจ้ะ ที่อุ้ยสวดที่พ่อสวดสวดเจ็บไม่ไหวเอาก่อน
มัน
โอ้ยมีแต่ตัวงามๆแต่
คือแล้วพี่น้องมัน โอ้ยงามเท่านั้น
บ่งามบ่ได้เด้ <laughs> บ่งามบ่ได้เด้แห่งหาหมองสอนยาก
งามเลยป่ะ
<laughs> สอนก็ให้คือๆนี่แหมอู้ บาทนี่พี่น้อง
คืออะไรละบาด
สวยๆเออตัวนั้นเต้น เพิ่นเป็นเป็นแปลนเนาะเพิ่นเป็นเรื่องดีๆฮะอู้ยงามขนาดพี่น้องเบิ่งแหน่ อ่ะพอ ครับเอาครับเอา เดี๋ยวขอไปเอากระตาก่อนจำซะก่อนนั่นเต้นแล้วเนาะ เออ อ่า จัดจัด บ่เห็นรูเลย เฮ้ เฮ้ตัวหนึ่งมันเต้น รูดลงหันเลยอู้อู้ เนี่ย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 เอาถิ่มไปเห็นนักตัวหนึ่งนั่นโอ้ย <laughs> ของอยู่กับบ่เบิ่งไว้ อ้าว งามขนาดพี่น้อง ปานแบบเก่าอีกแล้วเนาะ
เก็บป่ะ
โอ้ยคืองามแท้พ่อ
เอากระดาษมากระดาษมา
จ้า เก็บใส่กัน โอ้ยไปอีกแล้วมี โอ้ยไปอีกคืองามแท้ เฮ้ย เฮ้ยไปอีก มาพอขึ้นมา มาสรุปปลาครับมึงขุนพักน้ำในโจมบักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย
น้ำกำหมกใหญ่ปากฝางเลย
<laughs> ชอบกับบักใหญ่เลยสวยงามๆเลย
เป็นเรือมัน
พักน้ำด้วยจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งปลาเฮาบัดนี้ มามาฝากขึ้นมาพอ มาชมเบิ่งปลาน่ะแล้วที่ล้างดีแท้มื้อนี้ <laughs> มีเวลาล้างปลาเด้อมื้อนี้ <laughs> เอามาเทลงเบิ่งนี่เบิ่งหลายเติบอยู่บ่
ตายติดอยู่เด้อป่า
ใส่ละ เอ้ยคุณน่ะพี่น้องไปล้างกระตาดีๆเนี่ยเพื่อพอ คุณน่ะอันข้ออีกเฮ้ย มึงปลาเฮา เด่งเพ่งคือเก่าจ้ะ เอ้ย หาอยู่หากินกับหมานอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง หาพ่อบ่ได้ซื้อกับเขาเนาะ
นี่
ซื้อเพิ่นกิน เฮาหาแบบเฮาก็ได้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ปันพี่ปันน้องพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อืมลูกเต่าก็ได้กิน
ลูกเต้าก็ได้กินน้ำ ของธรรมศาสตร์เนาะ
อืม
ของปลอดสารพิษของสดๆเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่กับหมานที่เก่าจ้ะ ได้หอดผักหนาม
ข้างน้ำก็ได้หลายเนาะ
ผักหนามไหลบักหลาย รอหาอันมองสอนบ่สุมีสอนหาหกบาทเนาะ
อืม
เก็บผักน้ำไปพร้อมพี่น้อง อ่าถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม แจ้งเตือนกันเข้ามาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องสิได้พี่พ่อกับคลิปใหม่ๆของแม่นะ ว่ามื้อหน้ามื้อไหนแม่นาสิพาไปหาอยู่หากินแบบไรเนาะจ้า
แม่น
อวยพรให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเนาะจ้าพอกับไปหน้ากับพ่อนาใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ไปเอาตามาใส่พ่อ